ทำไม่ดีนะ รถพี่กิ่งพังนะลูก ทำไม่ดีนะ ทำไม่ดีนะ รถพังนะ นี่ไง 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 หลุดเลยเนี่ย เนี่ย หลุดเลยเนี่ย เนี่ย หลุดเลยเนี่ย หลุดเลยเนี่ย เอามาใส่เลย เดี๋ยวพี่กิ่งว่าเอานะ นี่เป็นเรื่องของพี่ มา รื้อออกมาได้ยังไง เนี่ย ทำไงอ่ะ เนี่ย แล้วไม่ใช่ของเราด้วย ยืมเข้ามาด้วย เอา ทำไงอ่ะทีนี้ เอา ฮะ เอา ทำไงอ่ะ ยืมรถเขามาด้วย เอา ทำไงอ่ะ